พี่แบงค์
ครับ
เกาหลีเกาใจ
ครับ
เป็นไงคะทริปนี้
สนุกดีครับ ก็หนีร้อนไปเจอร้อนครับ <laughs> แต่ว่าดีที่ห้าวันสุดท้ายได้เจออากาศเย็นฮีลใจหน่อยครับ
อืม
สนุกครับ
กับการพัก คณะไปเที่ยว
ครับ
ไปกี่วัน
ไปไปเกาหลีประมาณสิบสิบสามสิบสี่วัน
ฉ่ำเลย สนุก
สนุกครับ ก็ ไปใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆอะไรเงี้ยครับ ตื่นนอนดึกตื่นสายได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ส่วนใหญ่คนไปเกาหลีนี่คือเขาแบบไปเที่ยวหรือว่าเราไป เสริมหล่อ
ไปเที่ยวครับไปกินปิ้งย่างครับเออเกาหลีใครก็ไปเสริมหล่อกันไม่มี
อ๋อ เออเรามีไปเฉียดๆบ้างไหมอะ
<laughs> ครับ
มีไปเฉียดๆบ้างไหม
เอ่อไม่เฉียดครับเดินเข้าไปเลยต้องโจงนั่นแหละ
เดินเข้าเลย เออ
<laughs> ครับ
เออไปทำอะไรมาบ้างบอกได้ไหม
ก็อ่าที่เห็นเห็นเลยนะครับก็ไปทำไปแก้จมูกครับ
อ่า แก้นี่คือตั้งใจไปแก้หรือว่า
ตั้งใจครับตั้งใจก็
มันเป็นไงจมูกอันเก่าคือมันมันไม่รับเหมือนใบหน้าเราหรอหรือยังไง
อันเก่าก็รับเงินครับแล้วก็ อันจมูกเก่าเนี่ยก็ตกคนเข้าด้อมได้เยอะเหมือนกันแต่ว่า แต่แบงค์รู้สึกว่ามันยังมีแบบ ตำหนินิดหน่อยครับยังไม่ถูกใจครับก็เลยไปแก้ครับก็เลยได้อันที่ถูกใจมาแล้วครับ
ตอนนี้เขาที่ก็ทางยังอยู่
ใช่จริงๆอยากเก็บอันเก่าไว้ด้วยแล้วมีอันใหม่อีกอันนึงแต่ว่าหมอบอกจะดูแปลกครับถ้ามีจมูกสองอัน <laughs> เอ๊ะได้เหรอ
ตอนนี้คือ อ๋อ
<laughs>
ตอนนี้เป็นตอนตอนนี้มันคือรับหน้าเราแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
หายบวมหายบวมแล้ว
อ่าอาจจะยังไม่หายบวมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเพิ่งได้แค่สองอาทิตย์กว่าครับอาจจะต้องรอแบบเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยครับ
อืมจะไปมีมีแบบว่าจะไปแก้อะไรอีกไหม
โอ้ ไม่แก้แล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็ขอปิด อันนี้ก็คือจบแล้วครับเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวลุยงานยาวเลยครับว่ากันอีกทีตอนอายุเยอะๆเลยครับ
ตอนนี้ก็คือพักก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ลุยงานก่อน
ลุยงานครับ
อ่ะพูดถึงวันเกิดคุณพ่อที่ผ่านมา
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
วันเกิดคุณพ่อนะครับก็ตอนเช้าแบงก์ก็ใส่บาตรอะไรเงี้ยครับใส่บาตรให้กับคุณพ่อแล้วก็ ก็คิดถึงตลอดแหละครับเราไม่ได้คิดถึงเฉพาะวันเกิดอย่างเดียวทุกครั้งที่แบบแสดงลิเกทุกวันนี้ก็ยังมีรูปคุณพ่อไปตั้งอยู่บนแบบกับพ่อแก่เพราะว่าคุณพ่อมนรักก็ เป็นเหมือนพ่อครูอะครับเป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งพ่อครูครับทุกอย่างคำสอนหรือวิชาต่างๆทุกครั้งที่แบงค์ได้ออกไปแสดงด้านหน้าเวทีอะครับ ก็ล้วนแล้วแต่คุณพ่อสอนมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนคุณพ่ออยู่ในใจเราตลอดเวลาครับ
ขออนุญาตกี่ปีแล้วคะ
สามปีครับสามปีแล้วครับ
แล้วก็แบบใส่บาตรมีแบบพูดคุ ยอะไรกันไหมคะหมายถึงว่าพูดถึงพ่ออะไรอย่างนี้
เอ่อ ก่อนที่แบงค์จะออกไปแสดงครับแบงค์ก็จะจุดธูปไหว้นะครับแล้วก็ก็จะบอกพ่อว่า วันนี้จะตั้งใจแสดงครับแล้วก็ให้มีงานมีคนติดต่องานมาเยอะๆแล้วก็ขอให้มีคนรักมีคนเมตตา ให้ทุกอย่างราบรื่นครับ
อยากจะถามอายุคุณพ่อ
ถามอายุคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้ตอนที่คุณพ่อก่อนที่คุณพ่อจะเสียครับ
ไม่น่าทำเราเลยค่ะ
เสียก่อนหน้าวันเกิด ก็ก็ปีนั้นเป็นปีที่คุณพ่ออายุห้าสิบเจ็ดครับตอนนี้สามปีแล้วก็หกสิบครับ
ใครชื่นชอบก็ไป
เอ้ย ไปหวยอีกแล้วอะ ยังไงก็อย่าลืมกลับด้วยแล้วกันนะฮะ
เออ เออ
หกศูนย์ศูนย์หกครับ
อ่ะ พูดถึงตอนนี้กำลังแบบว่า ปะทะกับโจ๊กเกอร์ตัวตึงของ
<laughs> ครับ แห่งวงการตลกใช่ไหมครับ
ใช่ เราเตรียมตัวยังไงนะ
ก็ ก็ต้องเตรียมตัวหนัก เหมือนกันครับคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้หลุดขำ
ได้
<laughs> ไม่ได้ครับ
เออ
เพราะว่าดูจาก เห็นนักแสดงทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่จะได้ไปร่วมงานกับอ่าตลกชั้นแนวหน้าของเมืองไทยนะครับแบงก์ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรบางส่วนมีแบงค์
อ่า
พี่เต๋าเบลพี่เฮนพี่บาสแล้วก็พี่บิ๊กอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นตัวแทนของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับมาร่วมแสดงแล้วก็มีพี่อรชรด้วย
อืม อ่า
ก็คือทุกคนก็เต็มที่ครับแล้วก็รับรองว่าใครที่ได้มาดูหน้างานหรือใครที่ดูผ่านกลุ่มปิด ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับทุกคนเต็มที่งานนี้มีแต่ฮากับฮาครับ
อืมแล้วรับฝีปาก
ครับ
รับฝีปากไปสู้กับเขาไหม
อ่าแน่นอนครับศรรามต้องไม่ตายไม่อยู่แล้วครับมาเจอขนาดนี้เราสู้เต็มที่ถวายชีวิตนะฮะ
เออส่วนใหญ่เขาแบบว่าเขาเล่นแบบว่านอกบทกันเราเตรียมรับมืออะไรยังไงไหมคะ
อ่าเขานอกบทใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าจริงๆแล้วเราก็เป็น feel ประมาณนั้นอยู่แล้วนอกบทมาเดี๋ยวเรานอกบทด้วยเป็น
อืม
feel แบบ อ่าเพลินๆไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ มันสนุกตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะโยนอะไรมานะครับตรงนี้เนี่ยแหละมันมันคือเสน่ห์แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของนักแสดงอ่ะจะออกมาแล้วคนดูก็จะเข้าถึงได้ง่ายด้วยครับ
อ่า รับส่งมุกกันรับส่งมุกกันได้
แล้วส่งมุกกันแม่คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะเพราะว่า ยังไม่มีกำหนดวันที่ซ้อมมาเลยครับคิดว่าน่าจะหน้างานเลย
เอายังไม่ได้เจอ ได้เจอกันพวกแก๊งตัวตึงกันยัง
แก๊งตัวตึงคือแก๊งแบงค์อะเราทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้วครับก็จะเป็นพวกพี่บอลใช่ไหมครับพี่แจ๊สพี่ตั๊ก
อ่า อ่า ใช่
พี่นุ้ย คือเราเคยร่วมงานกันแล้วครับเพราะแบงค์เคยไปถ่ายรายการก็มาดีครับอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ ก็คิดว่า มาแสดงลิเกเนี่ยมันเป็นทางถนัดของทางแบงค์มากกว่า
อืม
อันนี้เราอาจจะเป็นต่อ
อ่า
ในเรื่องนี้อ่าและที่สำคัญมาแสดงที่เซ็นทรัลอยุธยาด้วยเราเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้วอย่าไปหยอง
อ่า เออ
อ่าเป็นเจ้าถิ่นเราต้องแบบว่าก็มาดีครับเนี้ย
เอออันนี้ขิงแล้วใช่ไหม
ครับ
ขิงเขาเลย
เอาไว้ดีเมื่อเช้าทานน้ำขิงมาสองแก้วอะฮะ
เอออย่างใครอยากดูคือใครไปเจอเจอกันได้
ไปเจอเจอกันได้เลยครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับก็สามารถซื้อตั๋วได้เลยที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับก็เราแสดงที่เซ็นทรัลอยุธยาครับแสดงช่วงช่วงบ่าย
อืม
นะครับหรือใครที่ไม่สะดวกมาชมก็สามารถชมทางกลุ่มปิดได้เขาก็ขายกลุ่มปิดอยู่ทางเพจโจ๊กเกอร์ครับ
อ่าขออีกเรื่องหนึ่งใกล้ถึงวันเกิดธันวาแผนแผนถึงไหนแล้วแผนอะไรไหมไหม
ครับ แผนตอนนี้เหรอครับก็กำลังจะวางผังที่นั่งครับในฮอลล์เพราะว่าปีนี้วันเกิดแบงค์นะครับ สิบเก้า ธันวาเราจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่เซ็นทรัลฮอลล์อยุธยาครับที่เดิมเหมือนกับปีที่แล้วครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยแบงค์คิดว่าคนน่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะครับ อ่าก็มีการวางแผนวางเริ่มออกแบบโชว์นะครับเริ่มคิดแล้วว่าเราจะโชว์อะไรยังไงบ้างนะครับเร็วๆนี้ก็จะ มีการเปิดขายกลุ่มปิดนะครับเพื่อแฟนๆต่างประเทศแฟนๆต่างจังหวัดที่ ไม่สามารถลางานมาดูได้นะครับแล้วก็จะเริ่ม เปิดผังที่นั่งพร้อมกับราคาแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดตามมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืมเราจะพงเซอร์ไพรส์อะไรมีไหม
เซอร์ไพรส์มีไหมก็เตรียมไว้แล้วครับวันเกิดพระเอกทั้งทีจะไม่มีเซอร์ไพรส์ได้ยังไงครับจัดเต็มแน่นอนครับปีนี้ไม่ผิดหวังครับ
เออ เออแล้วแล้วแสดงว่าก็ต้องแบบว่ามาลายช่องช่องเงินนี่ก็คือมีฮอปิดเช่าฮอหนึ่งไว้ไหม
<laughs> จะเต็มฮอลเลยเหรอครับ
เออ
โหอยากให้เป็นแบบนั้นมากเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเช่าฮอลล่วงหน้าแล้วกันครับยังไง
เออ
แฟนคลับช่วยกันเอาเงินมาใส่ให้เต็มฮอทีนะครับ
เออ
<laughs>
ก็จะเจอกัน
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ